เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะมาเจอน้องๆไงนะจ๊ะนะ
ใช่
เขาก็เลยเอามาแค่
เฮ้ยกิ๊กขอดูไฟดิ
ไอลี่
อร่อยอร่อย
นี่พ่อห้อยกินได้
ฮะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยยิงได้แล้วนะครับ อ๋อตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผม JN Chai อารมณ์ดีนะครับ วันนี้เราจะมายิงปลากับน้องๆนะครับช่วงฤดูปลาขึ้นนะหาได้ปะ ว้าว หุยทำไมได้เยอะจัง มีอากันเหรอ เก่งนะอาจารย์ คุณดูดิ
วันนี้ผมยิงนะ
ใช่เหรอโอ้โหเก่งเลยอ่ะ
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาเลย
อันนี้ตายแล้วใช่ไหม อุ้ยอย่างนี้เงียบเลยมีเหรอ
ใช่
มีเหรอเงียบเร็วเหรอ โอ้น้องนี่เป็นนางล่าจริงๆเลยพี่สวัสดีท่านผู้ชมยังสวัสดีนะสวัสดีครับน่ารักมากๆเลย
ได้ทั้งหอยได้เฮ้ยมีปลาปลากระเป๋าด้วยด้วยเจ๊
ไหน
นั่นนะ
อุ้ย
กินได้เหรอ
มีปลากระป๋องกินได้เหรอ
ช่องเลย
น้องปลากระป๋องกินได้เหรอเนี่ยไอปลาน่ะ
กินได้
กินได้เหรอเขากินตรงไหนอ่ะ นั่นดูออกมาดิ
แล้วจะไปจับหัวนะ
ลูก จำมัวได้ปะ นี่เฮ้ย กินได้เหรอ มันย่อจะเหรอ
มีทอดอดีดี
อ๋อ แต่ว่าอาซิดี้กินไม่ได้ใช่ไหมเครื่องในกินไม่ได้นะกินแต่เครื่องนอกโอ้โหพี่ๆดูดิได้ปลาไหลด้วยอ่ะ นี่อุ้ยปลาไหล
มากระติง
อ๋อปลากระทิงใช่ไหม ว้าว ตัวมันเริ่มเลย <laughs> คุณไทยโดนนมได้ป่ะวันนี้โอ้น้องไม่ได้ใส่เสื้อนะพี่ ไม่รู้ว่ามันจะพี่กดยูทูบหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราจะไปยิงกัน นี่แล้วก็มีขนมให้น้องๆด้วยนะครับมาจุดไฟตรงนี้มา น้องๆน้องๆบอกว่าน้องๆเนี่ยจะจุดไฟ เขาเรียกว่าจะจุดไฟย่างปลานะนี่ย่างปลากับย่างหอยนะพี่ๆนี่ดูดิ ไปวิ่งไปพี่นะ โอเคไป let's go วันนี้มาย่างปลากันน้องๆนะพี่ๆบังเอิญเจอ กับน้องๆด้วยนะครับ วันนี้โรงเรียนหยุดนะพี่ๆนี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ลี่ให้ลี่ให้ลี่ นี่จุดไฟตรงนี้แหละเอาหินมาสั่งก็ในฟลอร์ไปแช่มาด้วย
ไม่ใช่ไปละ
นี่ จุดได้ใช่ป่ะ
ได้
เดี๋ยวพี่จะไปหายิงปลากันนะ ไม่กะ โอเคพี่ยิงปลากันนะ
แต่คันนี้ หน้ากากคันนี้ที่หนึ่ง
เอานะครับ
ขาเขาได้จุ้งเหรอ
ไม่เจอปลาแล้วเจอหอย <laughs> หอยลูกใหญ่มากอีกตัวเดียวจะไปเก็บหอยกับพี่ หอย
ฉันไม่เชื่อว่ะ
ได้หอย ฮะ
ไม่เชื่อ
โอ้ย อ่ะ
ที่งั้น
โอเคไป
บุกพูอ่อนเนี่ย
โอเค ส่วนน้องๆก็จะย่างปลากินนะแล้วก็จะกินข้าว
อร่อยมากเลยเจ๊
อร่อยไหมจ๊ะ
ตักไปให้น้องๆใช่ไหม
อร่อยนะ โอ้น้ำพริกแม่งแดงปั๊บเลยว่ะ โอ้ ปั๊บเลย อร่อยนะจ๊ะ
โหอร่อยมากเลย ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย น้องๆก็คงจะต้องชอบมากเลย
กินผักด้วย
อ๋อ
ไม่เข้าอ่ะอี เดี๋ยวลูกอมกัน กินแล้วกินแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะมาเจอน้องๆไงนะจ๊ะนะ
ใช่
เขาก็เลยเอามาแค่เลยกิน
ขอดูไฟดิ ไม่ร้อนเหรอ
เผาเลยเผาเลย
แต่ดูสิ
เออ
โห
แกะกินกันนะ
หมดแล้วด้วยเจน
นี่ครับ
เอาแบ็กเหรออร่อยไหม อร่อยจัดเลยน้องบอก ยกนิ้วโป้งหน่อยยกนิ้วโป้งหน่อย อร่อยอร่อย
นี่พ่อห้อยกินจาน
ลองเอาไหม
จาน
กินพอกูเสร็จกระโดดลงน้ำนี่โอ้โหบอกเลย ไหนเจ๊ สดๆเลยเหรอ
นี่
หอยอะไร
หอยเชอรี่แล้วก็หอยอะไรนะหอยจุ๊บ
ไอเจอยัง พระ
มีอีกเยอะไหม
มีเยอะป่ะในน้ำน่าจะมีเยอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้เก็บ
อ๋อ อันนี้เรียนโรงเรียนอะไรนะ
รู้เลย
รุจิรพัฒน์ใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวพี่จะขึ้นมาสอนนะ ที่รุจิเนี่ย วิชาพละ
นี่เนาะ บอลอะไร
ดูด้วยจาน ยิงโคตรเก่งเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้โอ้โหที่ผ่าน
โอ้โห
เอาไม่อยู่มินิ่งใช่ไหมใครยิงได้นะ คนนี้อ่ะจากคนนี้ยิงได้ สุดยอดเลย ขึ้นมาดิขึ้นมาดิไม่รู้ไป
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ของจริงโอ้ยเธอหวานเจี๊ยบ
เมื่อกี้เราจะมาเจอน้องๆนะ
ใช่
แต่ก็เอาเข้ามาประมาณแค่2-3 คนพอกินนะพี่เราก็เลยไปแบ่งน้องๆเฮ้ยมีปลาแห้งด้วย
ย่างย่างย่าง
ใช่ใช่
นี่
เราจะกินกับข้าว
มีไหมวะเดี๋ยว
โอเคนี่น้องไปล้างจานคืนด้วย
โอ้สะอาดเลย
อาจารย์เตือนนะ โอ้โหน่าจะเข้ามาเยอะกว่านี้นะอาจารย์นะ
ใช่
งั้นเรามาแบ่ง
ยังมีอีกหน่อยเนี่ย
อ่ะ
ยังมีอีกหน่อยเนี่ย
มาฟ้าคือฉันแค่ยังไม่เคย
นี่เดี๋ยวพี่หักฟืนนะ
เอาไม่ดีเลย เป็นละตา
หักฟืนก็จะหักฟืน
ไหนนะ
ก็ไฟก็หนาว เดินยังหูวะ ตัว จ้า ได้ป่ะ
นี่ไง
ฮะ โอ้ยตกใจ พี่ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยยิงได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะพี่ๆนะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ลีลาการถ่ายไว้ก่อนนะ ได้ไม่ได้ช่างมัน ได้ละได้กับข้าวแล้ว แรงเยอะมากเลยพี่